สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน บ่ได้ถ่ายคลิป ลงโดนหรอกครับผม ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกคนนะครับผม มื้อนี้ สิพาพ่อแม่พี่น้องมา เอาต่อครับผม ต่อในสวนลำไยครับผมช่วงนี้ผมคือว่าล่ะครับที่ผมบ่ได้ลงคลิป ผมเฮ็ดลำไยอยู่ครับผม ตัดต้นลำไยแต่งกิ่ง บ่แล้วครับผมท่านได้แล้วเลยบ่ได้ ลงคลิปลงหยังให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ต้องขอโทษขออภัยอีหลี แต่มื้อนี้สิได้มา เอาต่อออก ในสวนลำไยครับผม ใส่ ไฟเผาเอาครับผมบ่มีจุดครับ ใส่ไฟเผาเอา น้ำมันโซล่าเนี่ยครับผมมัดใส่ผ้า มัดใส่ไม้เฮาก็ นั่นเอาเลยใส่ไต เอาครับเดี๋ยว เดี๋ยวรอลุ้นกันครับเดี๋ยวเบิ่งครับ เอาครับเดี๋ยวลุ้นกันนะครับผม ครับ ใส่ไฟเผาเลยครับผม ลม ครับ คุณครับ ครับแม่ตายแล้วครับผม ตกตุบตับตับเลยโอ้ไฟใหม่เดี๋ยว <laughs> ใหม่ลำไย ครับ เดี๋ยวดับไฟก่อนครับผม ความจริงผมไม่อยากเปิดไฟแบตแล้วครับผมอันตราย อุ้ย คนนะครับแม่มัน ไฟครับ เราก็ต้องจัดการแม่นครับผม แม่เต็ม อันตรายครับผม ตายวะครับผมแม่มัน ครับเดี๋ยวลุ้นกันครับผมเดี๋ยวผมเปลวลงมาก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับผม เดี๋ยวใช้มีดตัด นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับผมเต็มดีครับ คุณครับ งามงาม สุดยอดเลยครับผม คุณครับ อ๋อสุดยอดเลย การเผาตอครับผม นี่ครับ โอ้หั่งใหญ่ได้ครับผมซ้ำถาดพระเข่า หั่งประมาณถาดพระเข่าครับผม นี่ครับ ใหญ่ครับ เต็มเลยครับผม เต็มเลย ตั้งแต่ดันละละดังแรกครับผม อันนี้ดัง สันแรกครับผมบ่มี ครับเดี๋ยวแกะบ้างครับผมมันจะมีจักถาดครับผม นี่ครับได้ก็ประมาณนี้แหละครับผม อันนี้บ่ บ่หลายปานใดครับผม มีขอบ ตัวนี้ก็ นี่ครับพวก เออบ่เต็มครับผม มันเป็นน้ำเดือนหงายบ่รู้กันครับผมเพราะผมบ่ค่อย เคยเอาต่อบ่ค่อยเซียนเท่าใดครับผม แต่ดังนี่ คุณนะครับ เออสุดยอด นี่ครับแต่ประมาณนี้แหละครับ หังไงครับผมหังสกับซ้ำถาดผ้าเข่าเลยครับผม ถาดไงครับ นี่ครับ ต้นลำไย ผมมาตัดลำไยครับตัดงานผมบ่รู้ว่ามีตอครับผมตัด ตัดไป ตอดถึกแม่นึงครับผมตอดขา ว่านนี่ครับ ผมขึ้นไปไปเห็นหมูหมูหัวยังดังเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ใส่แม่นึงโดดเลยครับผมโดดจากต้นไม้ <laughs> ลงมาแล่นนี้ นี่แหละครับผมจิแต่งลำไยแบบนี้แหละครับผม นี่ครับแต่งลำไย ตัดแต่ง เห็นออกไหมครับผม ต้นมันสูงครับมันหนา นะครับก็ได้ตำน้ำพริกครับผม ได้ตำน้ำพริก ก็เป็นหนึ่งไป อุไปหยังเนี่ยครับผม เฮ็ดกิน โอ้โดนๆของหาของหากินยากครับผม โดนได้กินเท่านึง แซ่บแล้วครับผมของแบบ แสลงแสลงมันเนี่ยครับผมของแสลงมักมักแซ่บครับผม <laughs> ของแสลง โอ้น้ำก็ไปเอามากินครับผมมามาหน้า มันอยู่บนทั้งห้างเผิง ครับ เอาครับมืออื่นก็ได้ตัดแล้วครับผมมันได้นั่นละเอาต่อออกได้ตัดลำไย ต้องขอโทษขออภัยเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ที่ผมบ่ได้ลง เพราะว่าผมยุ่งยากงานผม หลายครับผมเดี๋ยวก็จะได้ตัด หญ้าคันเทียหน้าตัดหญ้านั่นนี่ครับโอ้หลายอย่าง บ่ค่อยได้ว่างครับผม งานเต็มหน้าอยู่เลยบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอถ้าจะถ่ายเกษตรถ่ายแบบหยังล่วงก็ยัน มันบ่ม่วนครับผม <laughs> มันบ่ถูกใจ ต้องโอ้ผมมัน อาจ สายหาอยู่หากินครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่เขามารับชมช่องบ่าวตี้หาอยู่หากินบ้านๆครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับผมแค่กับภาพพ่อแม่พี่น้องมาเอาต่อ ครับใส่ไฟนี่แหละครับผมนั่นเอาบ่มีชุด ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยครับเด้อกดครับ ซับสไครบ์ให้บ่าวตี้ นะครับผม คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับผม สวัสดีครับ